สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะมาแนะนำการจองตั๋วนะคะ ถ้าเราจะเดินทางและเรารู้วันเดินทางแล้ว เราไปจองตั๋วที่เซเว่นในช่องทางที่สะดวกที่สุดนะคะ วันนี้มีผู้โดยสารมาจากรถลุงอ้าย รถลุงอ้ายเขาขับรถระยองเนาะเขาก็โทรมาหาพี่อ้อ แล้วพี่อ้อก็บอกว่าเขาถามมาว่ามีรถไปสงขลาไหม เราก็รู้แค่ว่ามีรถไปหาดใหญ่นะคะ ที่มาออกที่หมอชิตเนาะห้าโมงยี่สิบ ทีนี้ก็ไม่คิดว่ารถมันจะเต็มขนาดนี้ เราก็กลัวรถเต็มบอกอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อ้อเข้าไปจองตั๋วให้ ผลสรุปว่ามีผู้โดยสารอีกคนนึงก็จะไปลงหาดใหญ่ กลายเป็นผู้โดยสารสองคน แต่พี่อ้อเข้าไปแล้วว่างแค่ที่เดียวนะคะ พี่อ้อแนะนำนะคะว่าไปจองตั๋วที่เซเว่นกันก่อนนะคะ ถ้าเรารู้วันไปจองตั๋วเซเว่นก็คือว่าจองได้ก่อนวันเดินทางหนึ่งวันนะคะ อย่าลืมนะคะ เรารู้วันเดินทางเราไปจองตั๋วได้ที่เซเว่นนะคะ หรือไม่ทักเข้ามาหาพี่อ้อที่ช่อง YouTube พี่อ้อนะคะ แล้วพี่อ้อจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อค่ะ แล้วก็โทรปรึกษาพี่อ้อได้เรื่องการเดินทางนะคะ พี่อ้ออยู่ตรงนี้ณที่หมอชิตนะคะ เราก็สามารถที่จะวิ่งเข้าไปจองตั๋วได้เนาะ ก็ตั๋วก็จะมีวันเดินทาง แต่ว่าจะต้องเอาเลขบัตรประชาชนให้เขานะคะ เพราะว่าของเก้าเก้าต้องใช้เนาะ นี่นะคะ มีเลขวันเดินทาง มีเลขที่นั่ง ที่สำคัญก็คือนี่เลยค่ะ ช่องที่เราจะต้องไปขึ้นรถนะคะ ช่องที่เราจะต้องไปขึ้นรถ นี่รถออกห้าโมงไปซื้อตอนสองโมงเนี่ย แล้วก็มาตรฐานรถนะคะ ตรงนี้ก็คือมาตรฐานรถ แล้วก็เบอร์รถ หมายเลขข้างรถนะคะ อ่า ผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่ขึ้นรถจะไปจำทะเบียนรถนะคะ เราไม่ต้องจำนะ พี่อ้อแนะนำว่าให้ ให้ ให้ ให้จำเลขข้างรถนะคะ แล้วเวลาเราลืมของ ก็เวลาเราลืมของนะคะ ตั๋วเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ เราต้องเก็บตั๋วเราไว้ให้ดีๆเนาะ เพราะว่าตั๋วเราสำคัญในการตามของนะคะ ถ้าเป็นของเก้าเก้าก็ทักเข้ามาในช่องพี่อ้อได้นะ ว่าจะตามของยังไงนะคะ นี่นะคะ เราก็ในตั๋วเราก็มีส่งของทั่วไทยรับได้ในวันเดียวนะคะ สอบถามเข้ามาได้ในในในช่อง YouTube พี่อ้อหรือว่าใน ไอ ดี ไลน์ พี่อ้อนะคะ อย่าลืมนะคะ ตั๋วเราสำคัญกับการที่ว่าของหายหรือลืมของบนรถนะคะ จะติดต่อเราต้องมีตั๋วด้วย แล้วก็จำเลขข้างรถให้แม่น ถ้าตั๋วหายเราก็ยังมีเลขข้างรถเนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นรถร่วม รถร่วมบขส เลขข้างรถจะมีแค่สองตัว แต่ถ้าเป็นรถเก้าเก้าเนี่ย ก็จะมีสามตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะ อันนี้อันนี้เส้นทางเก้าเก้าสองก็คือเส้นทางหาดใหญ่ และหนึ่งตองไอ้หนึ่งสี่ตัวนี้ก็คือเบอร์ข้างรถนะคะ ก็พี่อ้อก็แนะนำให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้วันเดินทางที่แน่นอนแล้ว เราช่วยจองตั๋วที่เซเว่นก่อนวันเดินทางหนึ่งวันนะคะ ไม่ว่าจะไปของบริษัทไหนก็ช่าง เราสามารถจองตั๋วได้ทุกช่องทางที่ที่ที่มันเป็นแอปพลิเคชันในการจองตั๋วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะคะ สาระดีๆจากช่องพี่อ้อค่ะ ขอบคุณค่ะ